เช้าขึ้นมาเราเดินเข้ามาป่าถั่วหน่อยนะคะเพื่อนๆมาเพื่อที่จะพันยอดเขานะคะที่แขนงที่มันแตกออกอะเนาะ มันจะออกมาเยอะมากเรามาช่วยเขาหน่อยมาพันให้เขาหน่อยในช่วงเช้าเนี่ยนะคะเราจับเนี่ยยอดของเขา เนี่ยนะคะ ยอดของเขาเนี่ยนะคะมันก็ยังมีความยืดหยุ่นอยู่จะทำให้ยอดไม่หักได้ ไม่หักง่ายนะคะถ้าหักแล้วเดี๋ยวเสียดายถ้าสายมากว่านี้นะคะโดนแดดมากๆแล้วเวลาเราจับเขามันจะหักได้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวนวล จะกลับกล้อง ให้เพื่อนๆดู มาค่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าแขนงเขาเนี่ยจะเยอะมากเลยเห็นไหมคะนี่แหละเราก็จับเบาๆนะคะไม่ต้องแรงมากแล้วก็ค่อยๆพันไปกับเชือกอะค่ะกับเชือกฟางของเราอะเนาะ ค่อยๆพันไปก็ขยับมาเรื่อยๆ คืออันเนี้ยเขาได้ปุ๋ยได้ปุ๋ยแล้วก็ได้น้ำฝนด้วยทำให้แขนงออก เยอะมากการที่แขนงออกเยอะนะคะมันก็จะทำให้ผลผลิตเราเยอะด้วยเห็นไหมดีว่าเพื่อนๆนี่แหละค่ะแต่ในช่วงแรกๆอะค่ะเราจะช่วยเขาก่อนช่วยเขาพัน ดึงข้างล่างขึ้นให้ตึงหน่อยนะคะเวลาอีกรอบหนึ่งที่เราใส่ปุ๋ยแล้วพูนนะคะมันจะได้ทำง่ายเนาะ ค่ะเห็นไหมนี่แหละค่ะทำแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆค่ะในช่วงเช้าๆอะค่ะตื่นมาก็มาดูหน่อยเพราะว่าแขนงเนี่ยเขาจะออกเรื่อยๆอะค่ะออกมาเรื่อยๆถ้าเชือกฟางมันน้อยไปเราก็สามารถที่จะเสริมเชือกฟางเข้ามาได้นะคะตรงที่แขนงอะค่ะเราเสริมเข้ามาได้ นี่ นวลก็ค่อยๆพันค่อยๆพันไปเรื่อยๆค่ะใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เนาะถ้าทำช่วงเช้าๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ มันจะดีอย่างหนึ่งคือยอดไม่หักถ้าหักแล้วเสียดาย <laughs> ดูท่าคานมาเถอะเพื่อนๆนี่คือทุ่มทุนเลยนะเนี่ยทำให้ดูแบบว่าเห็นกันจะๆไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ยังอีกบานนนก็ ต้องจับขึ้นช่วยเขาหน่อยค่ะช่วยเขาพัน ค่อยๆพันขึ้นไปพัน นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่ายอดของเขาจะเพียบเลย เชือกเส้นหนึ่งนี่ สามารถพันได้3ยอด4ยอดได้นะคะเพื่อนๆก็ดูแล้วกันว่ามันถ้ามันเยอะเกินไปเราก็เสริมเข้ามาได้อีกอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็เสริมเข้ามาได้ค่ะ ดูนี่นะคะเพื่อนๆทำให้ดูแบบใจเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม โอเค มันมีเยอะนะคะ พอเยอะแล้วเราก็ต้องทำให้เขาอะค่ะ ทำให้เขา ทำให้หมดเลยค่ะ ค่อยๆทำไป แต่ถ้าสายมาก็ไม่ต้องทำแล้วนะคะ เลิกทำ เพราะว่าเดี๋ยวยอดเขาจะหักได้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกทีก็ไม่งั้นก็ตอนเย็นๆนะคะ หรือตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าอีกทีนึงค่ะ โอเค เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เพียบเลย ต้องทำก่อนค่ะ ทำให้เสร็จด้วย <laughs> ยิ้มให้เลย ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำเหมือนเดิม เหมือนที่นวลทำให้นะคะ ทำให้เสร็จเลยค่ะ เนาะ นี่พันไปเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เช้าๆนี่ ช่วยๆเขาหน่อยค่ะ พัน นวลก็จะทำให้เสร็จเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะปลูกถั่วนะคะ ก็สามารถย้อนกลับเข้าไปดูได้ในเพจนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นของการปลูกเลยนะคะ นวลยินดีที่จะแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกขั้นตอนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ